สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เข้ามาดูกันแล้วก็เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เนาะ วันนี้เรามีสินค้ามานำเสนอ น่ารักด้วยนะทุกคน อ่ะ คนเริ่มเยอะแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาแบบพูดกันเลยดีกว่า เรามาแบบ to present ไปเลย นี่ นี่คือ น่ารักไหมเหมือนตุ๊กตาเนาะ นี่คือแบบว่า เหมือนลูกประคบอะ อืม มันใช้เกาะตามร่างกายเนาะ มันเป็นสินค้าจากเมล็ดพันธุ์พืช ที่ช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดตามร่างกายนะทุกคน มันจะมาแบบ ในรูปแบบ ตุ๊กตาประคบอะเนาะ แบบมันสามารถเกาะตามร่างกายเราได้นะ วิธีใช้ง่ายมากๆเลยก็คือเราอะเอาน้องอะใส่ไมโครเวฟเนาะ ให้แบบน้องมันอุ่นๆร้อนๆนะ แล้วก็พร้อมใช้งานเลย คือใช้งานแบบง่ายมากๆทุกคนไม่วุ่นวายจริงๆนะ สินค้าตัวนี้ของเรานะคะ จะอยู่ในราคาที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท อ่า แต่วันนี้เราไม่อยากขาย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เนาะ เราอยากขายในราคาแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น สำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์นะคะ รางวัลนี้เราแจก ยี่สิบ คน กดไลค์กดแชร์แล้วก็ใส่แฮชแท็ก แบบตอนแชร์เนาะว่า ถุงน้องอุ่นจังใช้แล้วอุ่นใจนะคะ ยี่สิบ รางวัล ยี่สิบ คน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใครจะได้ แต่ถ้า ใครไม่ทัน โปรโมชั่นนี้ นะคะ ร้านเรายังมีโปรโมชั่นอีกเรื่อยๆเลยก็คือจะมีแบบ เจ็ดจุดเจ็ด แปดจุดแปด นะคะ ติดตามโปรโมชั่นของเราได้ที่แบบทางเพจร้านได้เลยนะ แบบร้านเรามีโปรเรื่อยๆเลยตอนนี้นะคะ หรือว่า สำหรับคนที่ลูกค้าที่ซื้อไปแล้วเนาะ ไม่ต้องน้อยใจ เราก็มี เราก็มีโปรให้เหมือนกัน เรามีส่วนลดสุดพิเศษด้วย อ่ะ ก็คือว่าลูกค้าคนไหนนะคะ ที่ซื้อไปใช้แล้วเนาะ แล้วกลับมารีวิวให้ร้านเรา แล้วรีวิวไหนโดนใจพวกเราแบบสุดๆไปเลย เราจะมีส่วนลดพิเศษให้ในการซื้อครั้งถัดไป อ่ะ อันนี้เราจะไม่จำกัดรางวัลดีกว่า เอาที่แบบว่าทางเราเลือกมาแล้วว่าเราเออเราชอบจริงๆ แล้วเราจะแจกเลย เราไม่จำกัดรางวัลดีกว่าเนาะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะทุกคน แล้ววันนี้เหลือเก้าสิบเก้าบาท ส่งฟรีให้อีกนะ ต้องรีบแล้ว ยี่สิบ รางวัลเท่านั้น แชร์นะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วติด แฮชแท็ก ถุงน่องอุ่นจัง ใช้แล้วอุ่นใจนะคะ น่ารักไหมทุกคนเนาะ มันจะแบบเกาะตามร่างกายเราเวลาเราปวด เอว เข่า อะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้าพี่ๆคนไหนยังไม่คิดจะซื้อเนาะ หรือว่าตอนนี้ยังไม่อยากซื้อ หรือว่าเรายังลังเลอยู่เนาะ หรือว่ากลัวแบบว่ากลัวสินค้าเราแบบไม่ดีดีจริงหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย เอ่อ เข้าไปดูรีวิวได้นะคะ ทางเพจของเราเพื่อแบบให้ลูกค้าตัดสินใจได้มากขึ้นเนาะ เดี๋ยวเปิดรีวิวให้ดูดีกว่าเนาะนี่นะคะ คือรีวิวจากทางร้านเราเนาะ คนเขาก็ซื้อเนาะ แล้วก็กลับมารีวิวให้ร้านเราเห็นไหม ใช่นะคะ สินค้าของเราก็น่ารักด้วยนะ แต่วันนี้เราขายแค่ เก้าสิบเก้า บาทส่งฟรีด้วยนะ แค่ ยี่สิบ คนเท่านั้น ถ้า เอ่อ เราอันนี้ดีกว่า หรือว่าเราจะ ถ้าบางคน ซี เอฟ แล้วไม่ขึ้นนะคะ เอ่อ ลองเช็คก่อนเนาะว่าเราแชร์หรือเปล่า บางทีระบบยังไม่ดูนะคะ พิมพ์รหัสได้เลยนะคะ รหัสก็คือ บี แปด แปด เนาะ ถ้าใครที่ไม่ทันโปรโมชั่นนะคะ ก็ใส่เลย ซี เอฟ บี แปด แปด นะคะ แล้วก็ตามด้วยจำนวนนะคะสำหรับวันนี้ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ ใครที่สั่งแล้วอย่าลืมโอนตังด้วยเนาะ แล้วเราจะรีบจัดส่งไปให้เลย เราจะแจ้งเลขพัสดุที่หน้า หน้าเพจของเรานะคะ บ๊ายบาย